สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Kerwin เย้ นี่นะครับจะมาพากย์เหี้ยๆนะครับ มันคืออะไรไปรับชมกันเลย กูรอ เย้ กูรอ กูรอ ที่รัก เฮ้ย กูออกกำลังกายอยู่เว้ย เฮ้ยมึงทำอะไรนะ ดูดแม่งเลย กลัวกูไหม ที่รักจ๋า รักเขาไหมเย้ ที่รักแม่ เฮ้ย ว่าไง อะไรนะ กูไม่รู้ เฮ้ยอะไรนะ มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย อะไรนะ กินปากมึงเหม็นพ่อมึงสิ สวัสดี เราอยู่กับเพื่อนนะ เพื่อน มึง ที่รัก อะไร กูงงหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมันทำอะไรกันวะมึงดูเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คุณสอนผมเต้นเหรอ ขอบคุณมากผมเต้นไม่ทันอ่ะมึงเต้นเหี้ยอะไรอ่ะทำอะไรกันอยู่เหรอ ชิดหมา อะไรอ่ะ ไม่นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว น่ารักอ่ะ โลกทั้งโลกของกู อะไรอ่ะเราต้องเก็บเราต้องกินให้คุ้มเก็บไว้เก็บไว้